สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องปั้นแป้งกินอะไรนะลูก ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นตักเอง ไข่ตุ๋น แครอท ใส่ผักโขม เน้นโปรตีนเนาะ มีแต่ไข่ขาวล้วน ชามโตๆ เลย โอ้โห น้องปั้นแป้ง ยัมมี่ไหมลูก
ยัมมี่
ยัมมี่ไง ยัมมี่ไหมคะ
ยัมมี่
ยัมมี่ ชูนิ้วดิ ชูนิ้วดิ ยัมมี่ ชูนิ้ว ชาม โอ้ ทำไข่ตุ๋นชามใหญ่ๆ เนาะ เดี๋ยวน้องจะกินหมดไหมเนี่ย
ไม่กิน
โอ้โห